วีเลิฟสตูดิโอบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่ผู้เช่า The Tenant นำแสดงโดยคุณอำภาภูสิทธิ์และปีโป้ณัชพันธ์ วีเลิฟสตูดิโอจัดงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่ผู้เช่า The Tenant ภาพยนตร์แนวผี หลอนระทึกขวัญปมสืบสวนสอบสวนนำทีมโดยคุณแบงค์ชาติกิตตินันทนา ประธานบริหารบริษัทวีเลิฟสตูดิโอและคุณพฤทธิ์เกศสุริยง co-founder โดยมีคุณกฤษณะเทพเจริญ คณะที่ปรึกษาเป็นประธานในพิธีบวงสรวง รวมด้วยนักแสดงมืออาชีพอย่างอำภาภูสิทธิ์ ปีโป้ณัชพันธ์ บอสพรพิพัฒน์ แทนกิตินันท์พราว อุรุชา มาร์คคณัตนัน ไข่มุกคีริน แฟงวรชัย นักเกตสุภสิน บูมระวีพันธ์ และนักแสดงอื่นๆ อีกมากมายเข้าร่วมงานบวงสรวงในครั้งนี้ ณ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร เมื่อเช้าวันที่ 27 มกราคม 2567 ค่ะ
เริ่มเลยวันนี้ถือฤกษ์งามยามดีค่ะสำหรับ ผู้เช่าของเราวันนี้ก็บวงสรวงกันยิ่งใหญ่เลยเป็นไงบ้างคะสำหรับการเตรียมตัวของเรื่องนี้
อ๋อก็เราเตรียมความพร้อมอยู่พอสมควรนะฮะก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่เราวันนี้มาเราเปิดพิธีบวงสรวงนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเริ่มเปิดกล้องนะฮะนะครับผม
เรื่องนี้การเตรียมตัวเตรียมงานกันนานไหมคะ
อ๋อตรงนี้ก็พอสมควรนะครับแต่ว่าเราเป็นผู้บริหารยุคใหม่นะฮะเราค่อนข้างที่จะทำงานกันรวดเร็วอยู่นะครับเป็น step ขั้นตอนนะครับก็ทุกอย่างจะ เราใช้มืออาชีพทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวในส่วนของ detail ของงานตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ผู้จัดเป็นคนตอบ
อ่าได้เลยความเป็นมาของเรื่องนี้จะเป็นยังไงจะเป็นแนวไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
นะครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมให้คุณเอกเป็นคนตอบนะครับเรื่องนี้นะครับเชิญครับ
ครับ ก็ขอบคุณคุณแบงค์นะครับ ก็จริงๆคุณแบงค์จะเป็นผู้นำทัพของเรานะครับในการบริหารนะฮะก็คุณแบงค์ ค่อนข้างจะชัดเจน เพราะฉะนั้นพวกเราจะทำงานกันง่ายมากนะครับ ก็เอกในฐานะทีมของ ทีมงานดีกว่าพูดในฐานะทีมงานเบื้องหลังดีกว่านะครับ ก็จริงๆ เรื่องผู้เช่าอะครับก็เตรียมงานกันมาพอสมควรตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าฟังจากชื่อเห็นจาก โลโก้สัญลักษณ์ ไม่น่าจะใช่หนังรักโรแมนติกแน่นอน น่าจะเป็น หนังผีแนวสยองขวัญนะครับ ก็ จริงๆสำหรับหนังเรื่องผู้เช่าอะนะครับ ก็ จริงๆหนังเขาเรียกอะไรอะหนังไทยอะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนาะก็หนังผีไทยค่อนข้างฮอตฮิตแล้วก็เป็นที่นิยมอะนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำหนังผีขึ้นมาสักหนึ่งเรื่องอะนะครับ ก็โดยคุณแบงค์ชาติเนาะแกก็ว่าอยากทำหนังผีสักหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างจะผสมผสานระหว่างความเป็นไทยนะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องเอาละกันนะครับ ว่ามีความเป็นไทยอะไรอยู่ในนั้นบ้าง แล้วก็ผสมผสานกับแนวคิดใหม่ๆนะครับ เอาให้มันทันสมัยเท่ากับยุค 2024 นะครับแล้วก็อยากให้ไปตามเก็บ detail ในเรื่องเอานะครับโดยเฉพาะอย่างวันนี้พี่ๆนักข่าวทุกท่านก็จะได้เป็นของที่ระลึกกันไปนะครับลองแกะดูในซองจะมีของที่ระลึกที่เป็นกิมมิคของหนังเหมือนกันนะครับลองดูข้างในเนาะ
นอกจากสยองขวัญแล้วเห็นว่ามีสืบสวนสอบสวนอะไรด้วย
มันมีหลายแนว
ใช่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 ครับคือในตัวหนังนะครับปกติหนังผีอะมันจะน่ากลัวแค่ผี
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
แต่ของเรื่องราวตอนนี้ความน่ากลัวเรามี3อย่างด้วยกันเลยครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นผีคนและสถานที่ เราพยายามจะให้มันครบรสที่สุดของความน่ากลัวที่จะทำได้
การคัดเลือกนักแสดงอะแต่ละคน คัดกันยังไงแบบว่าอย่างแม่แอลเข้ามาอย่างโป้เข้ามาแบบน้องๆหน้าใหม่มา เยอะเลยการคัดที่ออกมา
เออ
คือการคัดนะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้อำนวยการสร้างแล้วกัน
ใช้เกณฑ์ยังไงคะ อ่า
อืม
ตอนนี้คัดนักแสดงเนี่ย ก็มีกรรมการอยู่กี่ท่านนะ 4-5 ท่านใช่ไหม
สี่ห้าท่าน
ผมเนี่ยจริงๆแล้วพูดตรงๆนะผมอาจจะจิ้มได้นะแต่ว่านี่คือผมก็แค่หนึ่งเสียง
อ่า
คือเราอยากได้คุณภาพนักแสดงกันจริงๆนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของการ casting นักแสดงนะครับก็คือน้องๆก็เต็มสุดความสามารถกัน
อ๋อได้จังหวะเลย
นะครับ <laughs> ครับยังไงก็อยากฝากด้วยครับเพราะว่าผมจริงๆแล้วก็จริงๆก็เป็นการต่อยอดธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะฮะคือผมอยากพัฒนานะครับภาพยนตร์ไทยนะครับเพราะว่าให้ทัดเทียมกับระดับโลกนะครับผมนะฮะ
เมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาแสดงว่าเรื่องนี้นี่ก็คือมองไกล
จะ ดันยังไงบ้างมองอนาคตไว้ยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้
ได้ฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ผู้จัดเป็นคนตอบ <laughs>
ได้ครับ ได้ครับก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แน่นอนว่า ตอนนี้ครับวงการอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยนะครับค่อนข้างเป็นที่จับตามองของระดับโลกเลยเนาะเอกใช้คำว่าไม่ใช่แค่แบบเอเชียหรือว่าประเทศไทยอย่างเดียวก็คือพอเรารู้สึกว่าอยากนำเสนออะไรก็ได้ที่เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องราวที่อยู่กับคนไทยมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สอดแทรกเข้าไปในเรื่องแต่ก็ยังมีความอินเตอร์ของตัวบทของตัวละครหลายๆตัวนะครับที่แฝงอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ครับ
อ่ะให้เป็นแบบพูดถึงตัวแทนนักแสดงบ้าง การได้มาร่วมงานกับเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับอาจจะเอาแม่ก่อนก็ได้เดี๋ยวแนะนำก่อน
โอเคเชิญเชิญเชิญไม่เอาเลยครับเชิญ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 ครับ
ค่ะจุ๋มค่ะ
แม่ตรงกลางเลยครับ
เชิญเลย เชิญเลยครับผม
แม่เรื่องนี้มันเล่นเป็นหนังผีที่ยอกเป็นไงบ้าง <laughs> สำหรับเรา
ก็ ที่มันเล่นเนี่ยนะคะ จะมีความรู้สึกว่าให้ทุกคนดูแล้ว เดากันเอาเอง
อ่า
ถ้าแม่เล่าหมดเดี๋ยวทุกคนจะมีความรู้สึกว่า โอ๊ย
เดี๋ยว spoil ไป
ถ้าเดาแล้วอาจจะเดาไม่ถูกก็ได้ และเด็กๆที่มาเล่นกับแม่ทุกคนบอกได้เลยว่าแข็งแกร่ง
อ่า
เราร่วมมือกันทุกคนแล้วก็เราไปพร้อมๆกัน
อ่า
เราจะฉุดกันไป แล้วก็คนที่เก่งเราก็จะพากันไปให้หมดน่ะผู้กำกับเป็นคนนำ
อ่า
เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าพวกเราพร้อมค่ะ คิดว่าเรื่องนี้ต้องปัง
อ่า
ค่ะ
ไม่คิดครับปังแน่นะครับ
น้องๆน้องๆเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ไม่คิดนะคะ
น้องๆน้องๆเป็นไงบ้างได้เขาเรียกว่าได้ร่วมงานกับอย่างแม่แอลแบบมืออาชีพเลยในวงการอะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่ปังแน่ เรา
แต่ละคนเป็นไงบ้างแม่
แต่ละคน <coughs> ดูหน้า
อ่า
นะคะ ดูหน้า เขาเนี่ยไม่ผิดกับหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าความสามารถหรืออะไรเนี่ยจะออกมามีความรู้สึกว่า
อ่า
โอเค ถ้าเล่นกับเราอย่างนี้ แม่บอกว่าผ่าน
อ่า
ไม่พันล้านเราไม่ต้องมาคุยกันดีกว่าไหม
เอาพี่โป้บ้างพี่โป้เชิญพี่โป้บ้างได้ไง
ทุกคน ดันดัน
ครับ
พี่โป้บ้าง
ดัน
ครับผม
อ่ะยืนกับแม่เลย
เยี่ยมแม่เลย
คำถามคืออะไรนะครับ เอาใหม่ได้ไหมครับ
การแบบว่าการหลังจากนักแสดงเนาะได้มาทำร่วมงานกับทีมงานร่วมงานกับแม่ร่วมงานกับ
กับทุกๆคน
ทุกคนอะไรเงี้ยมัน เป็นไงบ้างในการเตรียมตัวของเราอ่ะโบ
เป็นยังไงบ้าง
ก็พูดตรงๆว่าหลักๆเลยสนุกครับ
อ่า
การที่ได้เจอกัน การได้ทำงานร่วมกัน คือทุกคน ช่วย support กันช่วยเหลือกัน อย่างเช่นตัวบทเอยก็ช่วยกันหา character หรือว่าช่วยกันทำการบ้านบท คือไม่มีใครทิ้งใครดีกว่าครับทำงานกันเป็นทีม
ก็แม่ยืนยันแล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปเอง
เออ
เราไปพร้อมๆกัน <laughs> แม่ก้าวคนเดียวไม่ได้
เออ
<laughs> จ้ะ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้แบบฝากนิดนึงว่า ภายในปีนี้แน่นอนสำหรับเรื่องนี้ที่จะต้องได้ชมกันแล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เร็วๆเดี๋ยวค่ะให้
อ่ะเพื่อกลับก็ได้
ให้ภูมิกลับแล้วกันครับ
ผู้กำกับดีกว่าสรุป
ชิบหายแล้ว
อ่ะ
<laughs> เฮงเฮงปังปังไม่ใช่ไอ้นั่น
ก็ หนังเรื่องผู้เช่านะครับ ปีนี้ได้เห็นแน่นอนครับ แล้วก็น่าจะได้เห็นมิติใหม่ๆของหนังไทย 100% ครับผม ค่อนข้างจะตั้งใจกันทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดงรวมถึง พี่แบงค์ชาตินะครับ ค่อนข้างจะไปเปิดให้พวกเราทำงานอย่างเต็มที่ เราก็จะได้ create ความคิดสร้างสรรค์ที่เราต้องการจะเล่าอ่ะเต็มที่แน่นอนครับ
คิดวางอนาคตอาจจะ go แบบส่ง go inter ได้ไหมสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเรา ไปแน่นอนครับ
อ่า
เราไม่คิดแน่นอน เราไปแน่นอน เราไม่คิดเราไปเลย
<laughs> พี่แบงค์คิดหนักแล้ว
อ๋อจริงๆผมก็ไม่ได้คิดหรอกครับก็รู้ว่าไปแน่ๆครับผม
โอเคค่ะ อ่ะเดี๋ยว insert นะโอเค